จี พี เอส ที่เราใช้รูดทุกวันนี้มันดักฟังเสียงเราได้หรือเปล่า เป็นคำถามที่ดีมากๆเลยครับผม ต้องบอกเลยว่าผมเนี่ยเคยเจอมากับตัวนะครับนะ จี พี เอส เนี่ยมันก็มีทั้งแบบดักฟังได้แล้วก็ดักฟังไม่ได้ ไอตัวที่มันดักฟังได้เนี่ยมันสามารถโทรหาเราได้ด้วยนะ มันมีเสียงพูดเหมือนกับกล้องวงจรปิดเลยนะครับ พูดผ่าน จี พี เอส ได้เลยนะ ตอนนั้นเนี่ยผมอยู่บริษัทแห่งหนึ่งนะครับผมด้วยความที่ว่าโทรศัพท์เนี่ยแบตหมด แล้วก็สายชาร์จเสียจะไปหาซื้อสายชาร์จ แล้วผมเนี่ยส่งงานเสร็จแล้ว แล้วมันมีงานต่อไง อ่า พวกคนแทนงานเนี่ยเขาติดต่อผมไม่ได้เพราะว่าโทรศัพท์ผมแบตหมดใช่ไหม เขาก็เลยโทรมาหาผ่าน จี พี เอส นี่แหละนะครับ ผมขับขับอยู่ เฮ้ย เสียงอะไรวะ เสียงมาว่า เพชร เพชร ตอนนี้ส่งงานเสร็จหรือยัง เพชร ถึงไหนแล้ว ไอ้เราก็หลอนเลย เฮ้ย ขับอยู่ดีเสียงอะไรวะ กูก็อยู่ตัวคนเดียว กูก็มาคนเดียว เฮ้ย ตอนนั้นอยู่บนถนนพระรามสองมั้ง หลอนไปหมดเลยอะ เออ เพชร ได้ยินพี่ไหม ได้ยินพี่ไหม ครับครับครับ เออ เราก็ตอบครับครับ เออ ตอนนี้ถึงไหนแล้ว อ๋อ ตอนนี้อยู่แสมดำครับ อ๋อ พอดีพี่มีงานให้ไปบางขุนเทียนต่อ อ๋อ โอเคครับครับครับผม ครับครับ ไอเราก็เออ โอ้ยเนาะ มันไม่เคยเจออะไรแบบนี้ไง ด้วยความที่ว่าตกใจไง คือเสียงอะไรวะ แล้วขับมาเงียบๆ แล้วมีเสียงมานี่คือเราก็หลอนตกใจไปหมดอ่ะ เออ นั่นแหละครับ มันมีอยู่จริงครับผม ไอ้ จี พี เอส ที่ว่าดักฟังได้และโทรหาได้เนี่ย มีอยู่จริงครับ แต่ว่าส่วนน้อยครับที่เขาจะเลือกใช้เนาะ ประมาณนี้ครับผม